ในชีวิตจะมีอยู่ไม่กี่วันที่คนเราจะจดจำมันได้ไปจนวันตาย คืนนั้นผมเลิกงานช้ากว่าทุกวัน เนื่องจากมีงานด่วนกระทันหันเลยต้องอยู่เคลียร์งานให้เรียบร้อย แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปโดยที่ผมนั้นไม่รู้ตัว มองดูนาฬิกาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ผมตัดสินใจรีบเดินออกจากออฟฟิศท่ามกลางถนนที่เงียบสนิท พอถึงป้ายรถเมล์ประจำที่ผมนั่ง ก็พบว่ารถเที่ยวสุดท้ายเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ผมนึกขึ้นมาได้ว่ามีป้ายอีกแห่งที่อาจขึ้นสายอื่นต่อได้ แต่ว่าอยู่ลึกเข้าไปในถนนเส้นเล็กตัดผ่านชุมชนเก่า ตอนนั้นคิดแค่ว่าเดินไปก็คงไม่นาน ถนนเส้นนั้นเงียบกว่าที่คิด ไม่มีบ้าน ไม่มีร้านค้า มีแค่แสงไฟถนนส้มๆ อยู่ห่างกันเป็นช่วงๆ ลมพัดเย็นๆ แต่บรรยากาศมันเหมือนกำลังมีใครแอบมองจากข้างทาง จนในที่สุดผมก็ได้มาถึงป้ายรถเมล์เก่าๆป้ายหนึ่งที่หลังคาเป็นสังกะสีขึ้นสนิม เก้าอี้เหล็กที่สีถลอกจนเห็นเนื้อเหล็กด้านใน และบริเวณเสาป้ายมีแผ่นกระดาษซีดๆแผ่นหนึ่งติดไว้ แปะไว้ด้วยเทปใสสีเหลือง ตัวอักษรบนกระดาษสีหมึกดูเลือนลางแต่ยังพออ่านได้ มันเขียนไว้ว่ากฎของการรอรถเมล์หมายเลข เก้าเก้าเก้า สำหรับผู้ที่ติดอยู่หลังเที่ยงคืน ผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องตลกของเด็กแถวนี้ แต่พอเริ่มอ่านต่อไป ใจผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้ทำไม แต่หัวใจของผมกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ กฎข้อที่หนึ่ง ถ้าหากคุณโชคร้ายได้มีโอกาสมารอรถเมล์ที่นี่หลังเที่ยงคืน ห้ามเดินออกจากป้ายเกินสามก้าวเด็ดขาด ถนนจะเริ่มยืดยาวผิดสัดส่วน ไฟถนนจะดับทีละดวงจนมืดสนิท ป้ายรถเมล์จะหายไป กลายเป็นเพียงบ้านไม้เล็กๆหลังหนึ่ง และถ้าหากเป็นอย่างนั้น ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณได้ทำผิดพลาดลงไป และยอมรับชะตาที่ตามมาได้เลย กฎข้อที่สอง ถ้าลมรอบตัวหยุดพัดอย่างกระทันหัน จนคุณได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ให้รีบก้มมองเงาของตัวเองทันที หากเงาไม่ขยับตามท่าทางของคุณ ให้รีบพูดชื่อของตัวเองออกมาดังๆหนึ่งครั้ง พร้อมลุกไปนั่งเก้าอี้ตัวแรก เงานั้นจะกลับมาตามคุณปกติ แต่ถ้าคุณช้าไป จะมีเสียงฝีเท้าเดินวนรอบตัวคุณ และเมื่อคุณมองลงไปดูเงาที่พื้น จะพบใบหน้าของผู้หญิงกำลังจ้องมองมา นั่นจะเป็นใบหน้าสุดท้ายที่คุณได้มอง กฎข้อที่สาม ถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าแฉะน้ำดังมาจากมุมมืด ห้ามหันไปมอง ผู้ที่เคยเผลอมองจะเห็นร่างเปียกโชก ยิ้มกว้างจนปากฉีก มันจะหยุดตรงหน้าและถามด้วยเสียงต่ำว่ารถคันนี้ผ่านวัดใช่ไหม อย่าตอบ เพราะนั่นไม่ใช่คำถามของคนเป็น กฎข้อที่สี่ ถ้าไฟถนนเหนือป้ายเริ่มกระพริบ รีบยืนหันหลังให้ถนนทันที รถที่แล่นมาหลังจากนั้นจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ และถ้าคุณเผลอสบตากับคนขับ คุณจะเห็นเพียงใบหน้าซีดที่กำลังมองมาที่คุณ และรถนั้นจะจอดลงข้างหน้าคุณทันที เขาคนนั้นจะเดินลงมาหา แนะนำให้ยืนหันหลังกับถนนตามที่กฎบอก เพราะคุณไม่อยากรู้แน่ว่าชายคนนั้นจะทำอะไรกับร่างกายของคุณ กฎข้อที่ห้า ถ้ามีเด็กผู้ชายมานั่งห่างออกไปสองเก้าอี้ เขาจะก้มหน้าตลอด แต่คุณจะได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วๆเบาๆรอบตัว ถ้าหากหันไปมอง จะเห็นปากเขาเย็บติดกันด้วยด้ายดำ และคุณก็จะรู้ทันทีว่าเสียงที่ดังนั้นมาจากในลำคอของเขา อย่าหันไปมอง อย่าพยายามฟังให้ชัด สักพักเขาจะลุกขึ้นเดินออกไปอย่างช้าๆเอง อย่าเดินตามไป ไม่ว่าจะด้วยความสงสัยหรือว่าความเป็นห่วง เพราะถ้าคุณเดินตาม ป้ายถัดไปที่คุณไปถึงจะไม่ใช่โลกนี้อีกต่อไป กฎข้อที่หก ถ้าอยู่ดีๆ ได้กลิ่นธูปแรงขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณนั่งอยู่นิ่งๆ และท่องบทสวดมนต์ในใจสามจบ จะมีขบวนคนในชุดดำเดินผ่านมาอย่างช้าๆ อย่าพยายามนับว่ามีกี่คน เพราะบางคนอาจหยุดอยู่ตรงหน้าคุณและก้มลงมอง อย่าหันมองตอบ เพราะพวกเขาจะเอาตัวคุณไปด้วย กฎข้อที่เจ็ด หากมีผู้หญิงผมยาวมานั่งข้างๆคุณ เธอจะถามว่าคุณเห็นกระเป๋าของเธอไหม ให้ตอบว่าไม่เห็น พร้อมหันไปมองหน้าเธอ และจงอย่าแสดงอาการผิดปกติเด็ดขาด แม้ว่าคุณจะเห็นว่าดวงตาของเธอนั้นกลวงโบดำสนิท ถ้าคุณตอบผิดหรือเผลอแสดงอาการ เธอจะให้คุณเห็นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้น แล้วคุณจะไม่สามารถลืมมันได้ตลอดชีวิต กฎข้อที่แปด หากคุณสังเกตว่ามีนกเกาะอยู่บนสายไฟเหนือป้ายรถเมล์ และมันหันหัวตามคุณทุกครั้งที่คุณขยับตัว ให้คุณจ้องมองเจ้าสิ่งนั้นห้ามคลาดสายตาจนกว่ามันจะบินพ้นไป เพราะนั่นมันไม่ใช่นก กฎข้อที่เก้า รถเมล์หมายเลขเก้าเก้าเก้าจะมาถึงในที่สุด ป้ายบนรถอาจแสดงชื่อสถานที่ที่รถเมล์ผ่านไป ตรวจสอบดูให้ดี ถ้าอ่านออกและรู้จักให้รีบขึ้น คุณทำสำเร็จแล้ว แต่ทำไมหรือตัวอักษรที่แสดงบนรถนั้นกลับด้าน ผิดเพี้ยนไปหมด ถอยหลังสามก้าวแล้วหลับตา รอจนกว่ารถจะเคลื่อนออกไป แต่อย่าคิดว่ามันจะขับผ่านไปง่ายๆ รอจนเสียงรถเคลื่อนตัวออกไปก่อน เพราะบางครั้งมันจะหยุดรอจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ กฎข้อที่สิบ หากเวลาถึงตีสองแล้วยังไม่มีรถเมล์ผ่านมาเลย ภายในเวลาตีสองสิบห้านาฬิกาจะมีรถเก๋งหรูคันหนึ่งค่อยๆขับมาจอดตรงหน้า กระจกรถจะค่อยๆง้ามเปิดออกมา เผยให้เห็นชายชราที่มีฟันมากผิดมนุษย์ เขาจะถามคำถามกับคุณ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร คำตอบที่คุณตอบได้มีเพียงคำเดียวคือผมขึ้นรถไม่ทัน จากนั้นชายชราคนนี้จะพาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ถ้าคุณตอบผิด กระจกจะเลื่อนปิดทันที และขอให้รู้ไว้ว่าโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้กลับบ้านนั้นหมดลงแล้ว ร่างนับร้อยจะปรากฏออกมาและวิ่งกรูกันมาหาคุณอย่างบ้าคลั่ง แต่ถ้าคุณยังอยากตายแบบมีร่างกายครบ สามสิบสอง ก็จงทำตามที่กฎบอกซะ กฎมีทั้งหมด สิบ ข้อ เมื่อผมอ่านจบ ผมสังเกตเห็นบริเวณท้ายกระดาษมีคำเตือนระบุไว้ มันเขียนไว้ว่า โปรดอ่านกฎให้เข้าใจอย่างแท้จริง เมื่อคุณอ่านกฎครบทั้งหมดแล้ว ทวนให้แน่ใจว่าคุณจำมันได้จริงๆ ก่อนที่จะก้าวถอยกลับไป ผมอ่านจบแล้วเดินออกมา คิดว่ามันคงเป็นเรื่องแต่งเล่นของใครบางคน แต่พอหยิบมือถือขึ้นมาดู พบว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนตรง และทันใดนั้น ไฟถนนเหนือป้ายก็เริ่มกระพริบแรงขึ้น เหมือนเตรียมจะดับในไม่กี่วินาที เห็นอย่างนั้นผมจึงรีบวิ่งกลับเข้าไปที่ป้ายรถเมล์ และทันทีที่ถึงไฟก็ได้หยุดกระพริบลง บรรยากาศรอบข้างกลับเป็นปกติ ทำให้ผมตระหนักได้ในทันทีว่านี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ผมพยายามตั้งสตินึกกฎข้อต่อไปว่าต้องทำอะไร แต่บรรยากาศรอบข้างก็ค่อยๆเงียบลงจนได้ยินเสียงตึกตักของหัวใจชัดเจน ผมตัดสินใจรีบวิ่งไปตรงที่กฎแปะไว้ทันที และนั่นก็ทำให้ผมแทบช็อก กฎใบนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงเสาป้ายโล่งๆที่เหมือนไม่เคยมีกระดาษแปะไว้อยู่เลย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเดินวนรอบๆตัวก็ค่อยๆดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเหลือบลงมามองที่พื้น เงานั้นไม่ใช่ตัวผมอีกแล้ว